มีคนไทยเยอะมากเข้ามาออกความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่เราพูดภาษาไทยในคลิป ผมเข้าใจเขานะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญเติบโตมาก มันต่างจากประเทศกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัด ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่เจอปัญหามาเยอะ แล้วการเจริญเติบโตก็เรื่อยๆ ไม่ค่อยแบบเท่าไหร่ แต่คนกัมพูชาส่วนใหญ่ 80% พูดภาษาอังกฤษได้กันหมด แล้วก็พูดภาษาอื่นๆได้เหมือนกัน
มันต่างจากประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัดว่าคนไทยส่วนใหญ่ 80% พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ที่ผมพูดก็คือเรื่องจริง เพราะว่าขนาดนักร้องนักแสดงหรือดารารวมถึงมิสแกรนด์ด้วย ที่บางคนเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
พอผมเคยพูดเป็นภาษากัมพูชา คนไทยไม่มีใครเขามาออกความคิดเห็นอะไรเลยทำไมหรอ ฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง แล้วเวลาผมพูดภาษาไทยเขาฟังได้เนี่ยเขาก็พยายามออกความคิดเห็นใหญ่เลย คือไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยกลุ่มเนี้ยชอบเหยียดคนอื่น ชอบดูถูก ชอบทำตัวเป็นคนเก่ง เป็นคนรู้มากรู้เยอะ ทั้งที่ความจริงไม่รู้เหี้ยอะไรเลย การเข้ามาออกความคิดเห็นแต่ละคนใช้ภาษาไทยทั้งนั้นเลย แล้วถ้าผมพูดภาษาอังกฤษ คุณจะฟังออกได้ไง คุณจะรู้เรื่องเหรอ ผมก็เลยต้องใช้ภาษาไทย อยากให้คุณเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะพูดออกไป แค่นี้คุณก็โอ้โห ไม่มีสมองกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องงงว่าทำไมถึงพูดภาษาไทยทำไมไม่พูดภาษากัมพูชาทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษ ฟังที่ผมพูดแล้วเข้าใจเนาะ ผมคิดว่าคุณน่าจะไม่ค่อยเข้าใจหรอก เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจขนาดคนไทยกันเอง คนก็ยังเข้าไปเยียดเขา เข้าไปด่าเขา ซึ่งไม่แปลกที่ผมเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่งที่พวกคุณจะลุมเหยียดหรือพูดจาไม่ดีใส่ อันนี้ไม่แปลก ผมก็เข้าใจนะ เพราะว่าขนาดคนไทยกันเอง คุณก็ยังเหยียดพวกเขาเลย เฮ้ยคุณนิสัยเสียจริงๆนะ
กะว่าจะไม่พูดแล้วนะ แต่ว่ามันอดใจไม่ไหว มันต้องพูดอ่ะ กูไม่เข้าใจคนไทยบางคนจริงๆนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คนไทย เสียม กูพูดแค่บางกลุ่ม อีพวกที่รู้มากรู้เยอะ แต่รู้ไม่จริงอ่ะ ฟังกูดีๆนะ ขนาดตัวหนังสืออ่ะ มึงก็ยังเอาของกูไปเลย แล้วมึงกล้าดีไงวะ คิดว่ากัมพูชาเนี่ย เคลมของเสียม เอาอะไรมาพูด ขนาดตัวหนังสือของกัมพูชาเนี่ย ที่พวกมึงเอาไปใช้อ่ะ ยังตัดแขนตัดขาตัดหัวให้กลายไปเป็นภาษาไทยเลย ที่มึงตัดแขนตัดขาตัดหัวแบบตัวหนังสือเนี่ย เพราะว่ามึงอ่านไม่ออกไง มึงโง่ แล้วมึงเอาส่วนที่เหลือเนี่ย ไปสอนลูกหลานของมึงว่านี่คือภาษาไทย ที่บ้านกูอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโจรเว้ยเขาไม่เรียกว่าคนดีหรอก เสียมเอ้ย น่าสมเพชว่ะ กะว่า
ภาษาทาสภาษาคนป่า ใครจะอยากเอามาใช้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ เขมรบอกว่าไทยไปเอาภาษาของเขมรมาตัดหัวตัดท้ายแล้วมาเป็นภาษาไทย เดี๋ยวก่อน เราไม่ได้เป็นทาสเหมือนเขมรนะ แล้วภาษาไทยก็เกิดมาก่อนที่เขมรจะได้อิสรภาพเป็นหลายร้อยปี นายเอาอะไรมาพูด ว่าไทยเคลม เราเห็นแต่พวกนาย ที่เคลมโน่นเคลมนี่เคลมทุกเรื่อง ก็อย่างว่าล่ะนะ คนที่เคยเป็นทาสก็เลยอยากได้โน่นได้นี่ เหมือนคนที่เขาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร อย่างประเทศไทย นายนี่มันขี้กากจริงๆ คนไทยรู้ว่าภาษาเขียนของเขมรเพิ่งมีมา แค่100 กว่าปี ผู้ที่บัญญัติภาษาเขมร ก็มาเรียนที่ประเทศไทย และเป็น พระในสมัยสยามปกครอง เขมร ส่วนภาษาเขียนของไทยมีมา700 กว่าปี ในสมัยสุโขทัย โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แล้วไทยไปเคลมภาษา ของนายมาตอนไหน มาดูหลักฐานหน่อย เราว่านายนั่นแหละ ที่ชอบเคลมชอบก๊อปแม้แต่เวลาทำคลิปนายก็ พูดภาษาไทย อย่างนี้เขาเรียกว่าร้อนวิชา ความรู้ แค่3 วา 2 ศอก อุตส่าห์เสียเวลาเล่าเรื่องเล่าเรียน ภาษาไทย เพื่อมาพูดให้คนไทยฟัง แต่ไม่ซึมซับ ตรรกะหลักการแล้วก็ เหตุผล พูดเป็นนกเป็นหนู ทำไมไม่ยอมรับตัวตนของตัวเอง ก็เพราะสันดานเป็นแบบนี้ไง ยิ่งออกมาพูดยิ่งทำให้คนทั้งโลกรู้ธาตุแท้ ของเขมรมโนเอาเองโง่ แล้วยังมาอวดดี นี่แหละผลของการเรียน วันละ2 ชั่วโมง นายเลยมี สภาพ เหมือนทาสในอดีต ประเทศไทย เป็นเอกราชมาตลอด ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ไทยมีภาษา เป็นของตัวเอง และคนไทยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาเขมรเพราะ มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของคนไทย บรรพบุรุษไทยเกิดก่อน บรรพบุรุษนายเสียอีก แล้วที่แน่ๆ ภาษาไทยไม่ได้มาจากกำแพงวัด อังกอร์ นายคงไม่รู้สิว่า เขมรคือทาสสยามนานถึง400 ปี แล้วนายคิดว่าไทยจะเอาภาษาทาสมาใช้เพื่อ นายลองไปค้นหาประวัติของไทยให้มันทะลุก่อน แล้วค่อยออกมาสาระแน นายไม่ยอมรับความเป็นตัวตนของนาย แค่เรียกพวกนายว่าเขมรก็รับไม่ได้ แต่แตกต่างจากพวกเรา ใครจะเรียกเราว่าเสียมหรือจอบ ก็ไม่เป็นไร เรารับได้ เพราะนั่นมันคือรากเหง้าของตัวเรา แต่นายลืมกำพืชตัวเอง พูดภาษาไทยชัดเลย ลืมไปหรือเปล่าว่าเป็นคนเขมร จะบอกให้นะ ภาษาไทยต้นกำเนิดมาจากสันสกฤตบวกบาลี ถึงได้มาเป็นภาษาไทยที่มีอักษรสูงต่ำกลาง จำใส่สมองอันน้อยนิดของนายเอาไว้ อย่าจำแต่ทุ่งสังหาร ลูกหลานทาสน่าสมเพช เวลาใครเขาถามว่าเป็นคนประเทศไหน อย่าบอกนะว่าผมคนไทยครับ ต้องกล้ายอมรับความเป็นตัวตนของตัวเองด้วยนะเขมร สิ่งที่เขมรทำในวันนี้ต่ำทราม ต้องบอกเลยว่าต่ำมากๆ พูดไทยชัดเลย ทำงานที่ไทยเหรอ ระวังตัวหน่อยนะ เพราะว่าคนไทยไม่ได้ปล่อยอะไรง่ายๆนะ ยิ่งมีการมารุกราน หรือว่ากล่าวหาโดยไม่มีเหตุผลใดๆเนี่ย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยานมายืนยัน เราก็จะจับมือกันแล้วก็ตามหานายค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ